อย่าป่าทายเลย
กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อย่าป่าทาย
มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่พักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ โหนี่หัวหนอกวันนี้หัว
เขามาอยู่ในบ้านครับตอนนี้ครับเขามาอยู่ในบ้านครับ ถูกตลอดครับถูกทั้งปีว่าซั่นครับเลขบ่ค่อยหลุดบ่ค่อยหลุดครับ FC งวดนี้มาอีกแล้วครับ
จนว่ามึงสวยร้ายมึง
มีแนวทางดีๆมาฝาก FC เนาะครับเนาะนี่
เขาเด้อหัว
ฮะ
นั่งถ่าอยู่ในบ้านนี่ครับ
เอ๊ะสันดานเจ้าของเฮ็ดเด็กบ่ถือยามใดลงโทษเจ้าของ
ตาสวัสดีครับตา
ยูทูบเบอร์มาหลายครับเดี๋ยวสิพาไป
ตาครับ
บ่อยาก
สอบถามเนาะครับเนาะ
อันนี้เด็กบ่ถึกนี่บ่ให้กิน
เครียด
แม่
ข้าว
หั้นนะ
พักสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีแม่
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับผม
โอ้
ค่ะ
อ่ะพี่บุญธรรมเชิญข้างในเลยครับ
เห็นหน้าเห็นตาตัวจริงแล้วเนาะครับเนาะ
พี่บุญธรรมนำโชคครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มนะคะแม่ดู
ทีมงานครับเจ๊ตังคนภูไทยกามาพ่อเทืองสตาร์ด้า
ครับของซื้อมันหลายคน
ทองมีสามดาวครับ FC แล้วก็บ่าวแอมโลทงครับครับผม
อันเบ้าแอม พอเรื่อง
พอเที่ยง
เจ๊ตังคนผู้ไทย
เจ๊ตังคนผู้ไทยอันนี้ อันบุญธรรมนำ
บุญธรรมนำ
บุญธรรมนำโชค
โชค
ครับ
ครับ
นี่ล่ะผู้นี้
เคยเบิ่ง
โอ้
มานำ
อยู่ครับ
เนอะแม่ค่ะเขียนอยู่นะ
ครับ
ผู้นี้เรามานำมันสิมี
ครับ
สวัสดีค่ะอันบ่าวแอมนะทีมงาน
แต่โชคตัวนี้ ยังอยู่ครับ
คร
ทุกๆคนเด้อค่ะ
ับผมครับผมครับสวัสดีครับแม่พักครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่พักสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
สวัสดีครับเนาะ
ผมขอตั้งกล่องในด้วยคือกันนะ
ค่ะบ่าวแอมและทีมงานทุกๆคนเด้อค่ะ
ครับผม
ครับผม
เพิ่นก็หลายคนแม่ก็ชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะ
ครับ
อัน
ค่ะเนาะ
เจ๊ตัง
นี้ สตาร์ด้าชาแนล
สตาร์ดาวชาแนล
ครับ
V2 ก็มีครับผมสองช่องเนาะอันนี้ก็เจ๊ตังคนผู้ไทย
ค่ะ เจตังค่ะ
ค่ะ
ทองมีสามดาวค่ะ
ต้องมีสามดาวจ้า
อันนี้บุญธรรมนำโชค
พอบ่เทืองชาแนลจ้า
บุญธรรมนำโชค
ครับ
ครับ
บุญธรรมนำโชค
บุญธรรม
ครับผม
จ้า
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับผม
ค่ะ แดซี่ทั้งบ้านนำเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC
แม่สิแยกล่างบนนี่ก่อน
แยกล่างบนให้
แม่มันค่ะพ่อใหญ่หั่นนะก็เลยบ่ทันได้ว่าสิเฮ็ดว่าสิมาเกลือเขาไก่จังสิแยกให้ว่ามันเพิ่นสิบ่มาเอาไว้
ครับผม
เอาสดๆได้แม่เนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่ร่วมไปแต่พุ่นน่ะแต่มื้อเพิ่นมาลงพุ่นน่ะ
ครับ
หาก่อนได้บัดนี้
เพิ่งเจอตัวเป็นๆแม่พัก FC ถามหาหลายๆนะครับ
FC เจ้าของส่วนตัวเจ้าของนี่นะมันหลายจนโทรศัพท์ตายเมื่อวานนี่ฝ่าวหลาย
<laughs> โทรมาหลายบ่ครับ
แม่นค่ะผู้นั้นโทรมาผู้นี้โทรมาเอาคักๆแล้วลูกคักๆแล้วลูกอุ้ยแม่ก็จะว่าจังคัก
นี่ละพอเที่ยงว่าสิมาถามอยู่ว่า FC เพิ่นขอเบอร์โทรแม่สิให้เพิ่นบ่
อันพวกโทรส่วนตัวหันแบบว่าแม่ไปขายลอตเตอรี่เนาะมันโดด โทรมาจนฝ่าวนำเขาเจ้าหลายโทรศัพท์ตกน้ำจะได้ซื้อใหม่มื้อนี้แหละจ้ะ
โอ้เบอร์โทรที่ให้พอเที่ยงไปนั่นตกน้ำเลยแม่นบ่ครับผม
แม่นเพราะว่าแม่สิไปซื้อใหม่มื้อนี้
อ
โอ้ครับ
นะจ๊ะ
ืม
ตกน้ำซิมก็ใส่บ่ได้
กระสันก็ล่อเบอร์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
บ่ได้แล้ว
ค่ะรอเบอร์ใหม่จ้ะเพราะว่าสิไปซื้อมื้อนี้ละจ้ะ
ได้ยินจากปากแม่พักเองเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ แยกล่างบนให้เนาะค่ะเนาะ
นี่ครับผม
วันที่16
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
กย เพราะว่าแม่ยากพ่อใหญ่นะบ่ทันได้แยกทั้งร้านน้ำจ้ะร้านหน่อย
คุณแม่เพิ่นก็เก่งเนาะประสาทสัมผัสคนหลายอย่างเพิ่นก็ยังเฮ็ดให้เห็นบ่
มันลูกแต่ตี 4ผลเฮ็ดเวียกนำพ่อนำนั้น
ค่ะ
เพิ่นว่าได้เจตัง
จะว่าเฮ็ดเด็กเขาแน่บ่เขาแน่อย่าว่ากันเด้อว่า
เพิ่นปกติมันเข้าตรงๆแล้วงวดที่แล้วเขาตัวใด
เขาตรงเรื่อยๆอยู่หั่นล่ะจ้ะ
งวดที่แล้วเขาตัวใด
เข้า06กับ94
โอ
60694 มันวงกลมให้
้
ถ้าแม่อยู่เงียบๆคนเดียวเฮ็ดคนเดียวบ่ได้ยุ่งกับไผ
เลย
บ่ได้ยุ่งกับพ่อกับหลานนี่
ค่ะ
ส่วนมากจะบ่ค่อยพลาดดอก
ค่ะ
<laughs> อันนี้มันก็จะมียากนำ
เดี๋ยวก็พ่อก็แอวคือจั่งเด็กน้อยจ้ะ
ครับ
อ๋อก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าเนาะ
แม่พักว่าคันได้ไปหน้าทุ่งนานี่ไปนั่งสมาธินั่งหยังนี่บ่มีพลาดได้ตัวเลขเพิ่น
ค่ะ
ก็ช่วงนี้มันก็เป็นวุ่นวายแน่เนาะเจ๊ตังแม่พักเองเพิ่น
ค่ะ
เทิงหลานเทิงอันนี้นะจ้ะเพราะว่าลูกเพิ่นก็ไปขายของเรียนเอาหลานแหน่เอาพ่อแหน่
ก็วุ่นวายแน่ ครับ นี่ครับแยกให้
โอ้ครับเข้ามาแข่นครับแต่ครับ
จนแขนยังวะ
แต่ว่าก็สิเอาสามตัวให้นำจ้ะ
สามตัวมีจักชุดแม่
ก็ถ้าบ่อยากเอาให้แม่พักหมุนให้ก็เอาสูตรเดียวไปโลด
ครับอืมครับ
ก็
แต่ว่าเขียนเต็มเต็มไว้นะคะ
หางเดียว
ตัวแม่พักมักจังวง
เอาสูตรเต็มนำบ่ค่ะ
เน้นๆก็ได้เอาเต็มเลยค่ะ
เอาเต็มมาเลยเนาะ
เต็มค่ะ
FC เพิ่นอยากเบิ่งเต็ม
เต็มน่ะแม่จังสิแยกออกให้เนาะ
แม่นครับผมโอ้ถูก
จ้า
มันจังแน่นอนว่า
ต้องเลย แม่นแม่
คือเฮาเรียนการเฮ็ดเลขมานี่เฮาก็ต้องเฮ็ดสูตรเต็มก่อน
ค่ะเฮ็ดชุดเต็มก่อน
ค่ะ อันมื้อนี้โชคดีเนาะคะเนาะแม่พักเพิ่นกะ
05กำลังสิเมื่อหน้า
คือบ่ได้วะ
เฮ็ดให้สดๆเลยเจอตัวเพิ่นพร้อมนะคะ
โทรศัพท์กับตกน้ำเมื่อคืนลูกค้าโทรมาหลายๆ
งวดที่แล้วเข้าบนล่างเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
06และ94
จ้ะเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้ละเอียดอยู่ดอก
มันไปตรงกับทะเบียนรถได้เจ็ดตัง
โอ้ทะเบียนรถพร้อมบ่
อันนี้รถจอดอยู่หันจ้ะมาฝากเพิ่นไว้
6066เอ้า
ค่ะ
ก็
อะ
หมุนเลนมันก็เข้าเลย
ตรงทะเบียนรถลูกเขยนำจ้ะ
สามตัว
066 แม่นเข้าสามตัวล่ะครับ
สองคันตรงกัน เที่ยวก่อนก็สองคันตรงกันของลูกนำของแม่นำจ้ะ
สามตัวแตก ค่ะ
ของลูกก็28เที่ยวก่อนของแม่ก็28วันนี้ของลูกเขยก็
ค่ะ
60ของแม่ก็06หั้นนะ
ว้า
ขนาดรถยังนำโชคนะครับแม่
ค่ะ รถอยู่จอดอยู่นี่ของลูกแน่ของลูกชายของลูกเขยแน่มันตรงกันเบิดๆหั้นนะจ้ะ
ครับ
ส่วนมากก็มีแต่เลขสูตรคิดคำนวณเป็นหลักบ่จ้ะแม่
แม่นค่ะเพราะว่า เด็กคำนวณแม่นี่ล่ะ คำนวณแล้วก็ประกอบความฝันนำ แม่เฮ็ดให้เต็มสูตรซะก่อน
งวดนี้นะคะคุณแม่บอกว่าวิ่ง5เป็นหลักนะคะเน้นบนนะคะ
แม่นค่ะ ถ้าผู้ใดมีหลักร้อยเอามาใส่โดด050แม่ว่ามันเข้าละเด้ค่ะนะ
0550
แม่น
สิเป็นตัวเน้นนะคะเนาะ
แต่ว่าแม่หันมัก605โลดหั้นนะความหมายแม่หั้นนะ
สามตัวก็มี605เนาะค่ะ
จ้ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องทุก
59
ช่องทางทีมงานด้วยนะคะท่านผู้ชม
69
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
อืม
แชร์ไปแชร์ไปนะคะ
บ่ทันแล้ว
90
ครับผม
91แม่เฮ็ดเต็มสูตรให้ซื่อๆเด้อนี่เด้อ
จ้าแม่
เพราะว่าแม่เรียนมาแนวนี้มันก็ต้องเฮ็ดเต็มสูตรให้ของ เพิ่น
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มันจังสิจักตัดเด็กหั้นนะ
พอเที่ยงครับผม
ค่ะ
ที่จริงแม่สิตัดออกตัดออกขีดออกมันเหลือตัวเดียวน่ะนะ
อืม
เอาแคนๆ
แม่หันบ่เอาสูตรตัดแม่สิเอาสูตรวงหั้นนะจ๊ะ
ต้องกับ
ครับ
ครับช่องที่ไม่เสียใจทางครับผม
เอาละเด้อค่ะบัดนี้
ครับ
เลขสามตัวเอาปากกาแดงเนาะ
ครับ
605
เอาอย่างกดให้แน่นะ
สามตัว 605ครับ
นี่ตัวแม่มั่นใจนี่
ถูกไหม
แม่มาตัดวินวินสองตัวเอาแมนบ่ครับสามตัวนี้
แม่บ่เว้นเด้แม่สำหรับแม่ผักนี่แม่ผักก็เอาโหลดนี่ล่ะเบิดแห้งก็มีแต่แค่กลับแบบนี้เท่านั้นแหละจ้ะ
อ๋อ เอาตรงๆเลย อืม605 650
แม่นค่ะ
อืมครับ
หางเดียวเม็ดเดียวปกติแม่
แม่นค่ะ
แต่ว่าพาอยากได้ชุดเต็มมื้อนี้ก็สิเอาให้
แม่น
ค่ะ
แล้วแม่จังสิตัดออกให้
เตรียมดวงให้เลยเนาะ
นี่ค่ะ
หางเดียวเม็ดเดียวนะคะ ของแม่พักนะคะ
5005ซ้ำนี่ล่ะจ้ะแม่สิให้บนเม็ดเดียว
บนเม็ดเดียว 5005ป่ะแม่
ค่ะ คู่กันที่จริงแม่บ่กลับเลขเด้แต่ว่างวดนี้ แม่หัน ให้กลับเลขนี่ล่ะ
เตรียมดวง
ที่จริงแม่จะที่แรกนั้นแม่จะตั้ง 50650เลยหั้นนะ
เติมดวง
ค่ะ
แต่ว่าแม่มาคิดเบิ่งคักๆว้าแม่เคยวิ่งหากับหกมันเคยออก05เนาะว่าแม่ก็เลยใส่05
ค่ะ ตามสถิติบ่ค่ะแม่
แม่นค่ะ คือ09แม่ให้ล่างตัวเดียวนี่
จ้ะ
แม่มั่นใจล่าง09แต่ว่าอัน91นี่มันเป็นตัวกันซื่อๆนะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้าผู้อยากซื้อก็ซื้อจังซี่นะจ๊ะ
จ้ะแม่
51 59เท่านี้ละจะเป็นแต่สิ ตัวรองมัน
ครับ
รองบนว่าซะจ้ะสามคู่นี่ล่ะ สุดเต็มจ้ะ
ชุดเต็มบ่ครับเนี่ย
แม่อ่านให้ฟังสักก่อนนะจ๊ะ
อ่ะชุดเต็มครับ FC มาแล้ว
ชุดเต็ม
สุดเต็มวันที่ 16กันยายนเด้อจ้ะ
ค่ะแม่
วิ่งหาร่อง6บนจ้ะแต่ว่าเน้นไปที่หาจ้ะ มี05 06 51 61 56 66 54 64 59 69
ค่ะ
91 90 89 01 99 09ข้างล่างวิ่งเก้าร่อง8ฟันไปที่เก้าจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
09เม็ดเดียวค่ะข้างล่าง
ล่าง
09 เม็ดเดียว
ค่ะข้างล่าง 09 เม็ดเดียวค่ะวง0550เพราะว่าแม่พัก
เม็ดเดียว
ตามที่จริงแม่พักก็ว่าจะบ่ให้กลับแต่ว่าสิฟันไปที่605เลยจ้ะแต่ว่า แม่นเป็นจังไดล่ะที่จริงแม่ว่าสิตั้งราคาไปเลยจังซี่นะ
ค่ะ
คือแบบว่าสายวิ่งสายรูดเฮาสิรูดหา
ค่ะ
เอ้าถ้าไผมีตัวดีหามาใส่หากับแม่พักนี่จ้ะ
ใส่มีตัวดีเอามาใส่กับหาแม่พัก
แม่นค่ะ ทุกท่านทุกอาจารย์ได้หลายท่านเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
คือแม่พักนี่คือให้หาบน เอาถ้ามีตัวดีก็เอามาจับใส่นี่จ้ะถ้าบ่มั่นใจที่แม่ภักจับให้นะจ้ะ
ค่ะค่ะแม่
ข้างล่างก็ติดเก้าเลยค่ะใส่เก้าเลย
นิดเดียว
แม่นค่ะ09เม็ดเดียว
ครับ
ข้างล่าง 09เม็ดเดียว
ข้างบน 5005แม่ยังเน้นตัวเดิมอยู่จ้ะ
ครับคุณแม่
คันตัวรองก็คือ51 59ไปจังซี่นะ
ครับ
บนนะจ้ะ
ครับ
แค่นี้ล่ะแม่ว่า
ครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่ภักครับ FC หวยแม่นงวดนี้ครับวันที่16กันยายนพศ2567ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC 0550ครับ หรือว่า3ตัวครับ605 605 650ครับกันไว้นำจักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเลข2ตัวล่างครับ09 0990ครับ FC นี่แหละครับงวดวันที่16กันยายนพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ภักครับ FC สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ FC เนาะ แต่ยานเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ